วิธีสร้าง LINE Official Account หรือว่า LINE OA เนี่ย เป็นบัญชีธุรกิจ หรือว่าเป็นบัญชีสำหรับขายของนะครับ ผ่านมือถือเนาะ ก็กดเข้าไปเลย อย่าลืมไปโหลดแอปนี้มานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างที่เราสร้างไว้ทั้งหมดนะ ที่ใช้งานอยู่ก็มี ทีนี้เนี่ยให้สังเกตตัวนี้ครับ สร้างบัญชีผู้ใช้ อืม สร้างบัญชีนั่นแหละ ถ้าใครยังไม่มีนะ เนี่ย ใครไม่รู้จะไปตรงไหนก็คือไปที่ขีดสามขีดด้านซ้ายบนนะครับ หลังจากนั้นก็คือมาที่สร้างบัญชี อืม โอเค ทีนี้ก็ใส่รายละเอียดนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ผมจะทำไว้เป็นท่องเที่ยวแล้วกัน สายท่องเที่ยว สายท่องเที่ยว โอเค ประเภทธุรกิจการท่องเที่ยว ไทย เลือกประเภทย่อยด้วยครับ สถานที่ท่องเที่ยว เอาไว้กินเที่ยวนั่นแหละ อืม ชื่อบริษัท อะไรดี อันนี้ก็คือใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ไปก่อน ใส่อีเมลเราครับ อันนี้ ใส่ครบเรียบร้อยนะครับ กดอย่าลืมรูปภาพเนาะ รูปภาพก็กดไปที่รูปตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการเข้ามาครับ ก็ได้รูปมาแล้ว กดตกลงครับ ด้านล่าง แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียด หลังจากนั้นก็คือกดสร้าง Account กดปุ่มเขียวเลย กดกลับไป กดยอมรับ กดเริ่ม อันนี้ก็คืออ่ะเพื่อทำให้คนรู้จักแบรนด์ธุรกิจเรามากขึ้น เลือกเป็นแบบตอบแชทด้วยตัวเอง กดต่อไป กดเริ่มใช้งาน ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้คือสร้าง ไลน์ แอดบนมือถือนะ ถ้าเราอยากส่งลิงก์ให้เพื่อนๆก็นี่เลย เพิ่มเพื่อน แล้วก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ เรียบร้อย ส่งไปใน ไลน์ ส่งไปใน Facebook ได้หมดเลย ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือวิธีการสร้าง LINE OA บนมือถือนะครับ
คนที่ทำบัญชีใหม่นะครับ ข้อความตอบกลับอัตโนมัติตัวนี้ กดเข้าไป อย่าลืมปิดครับ สถานะมันต้องปิดนะ ไม่ต้องเปิดไว้แบบนี้ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอบแชทไม่ได้นะครับ ปิดไว้แบบนี้เลย แล้วก็กดบันทึกครับ อืม เรียบร้อย เราก็จะสามารถตอบแชทลูกค้าได้ปกติเลย เดี๋ยวระบบ Auto เอ ไอ ต่างๆ เดี๋ยวจะมาสอนใน อี พี ต่อไปครับ